ข้าวเป็นอาหารหลักนะคะที่คนไทยนิยมบริโภคกันค่ะวันนี้พามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะมาชมการวิจัยสายพันธุ์ข้าวที่ดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานกันค่ะ อาจารย์คะในส่วนของงานวิจัยที่เราได้ทำมาค่ะมีข้าวชนิดไหนบ้างคะที่ส่งผลดีต่อสุขภาพของของผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ
ครับผมก็ จากที่ทำการทดสอบมา สี่สิบ สายพันธุ์นะครับเราก็พบว่ามีข้าวสามสายพันธุ์ที่ เหมาะสมแนะนำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานได้รับประทานก็คือข้าวสายพันธุ์แรกก็คือข้าวข้าวญี่ปุ่น แล้วก็ข้าวพันธุ์สินเหล็กแล้วก็ข้าวพันธุ์สังหยดพัทลุงนะครับ
ในเรื่องของข้าวที่เราพูดถึงมาเนี่ยค่ะเขาเข้าไปมีกระบวนการทำงานในร่างกายของเรายังไงคะอาจารย์
ก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยข้าวพวกนี้ข้าวทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยเมื่อเมื่อบริโภคเข้าไปเนี่ยจะถูกย่อยออกมาเป็นน้ำตาลได้ไม่เร็วมาก ครับผมซึ่งส่งผลดีต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานก็คือน้ำตาลในเลือดไม่สูงเมื่อรับประทานข้าวพวกนี้เข้าไป ครับผม ครับในส่วนที่สองในส่วนที่สองข้าวข้าวทั้งสามสายพันธุ์นี้มีปริมาณแป้งทนย่อยสูงทีนี้แป้งทนย่อยเนี่ยก็จะไปมีประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ในลำไส้เรา นะครับแล้วซึ่งจุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยจะสร้าง จะใช้แป้งทนย่อยพวกนี้นำไปสร้าง กรดไขมันสายสั้นๆทีนี้ไอ้กรดไขมันสายสั้นๆเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อต่อผู้บริโภคเองอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นพันธุ์ที่ได้รับการรับรองพันธุ์จากกรมการข้าวเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรสามารถติดต่อกรมการข้าวที่มีสายพันธุ์ข้าวพวกนี้อยู่ นะครับแล้วก็นำไปปลูกได้ถ้าหากสามารถปลูกได้เป็นแบบออร์แกนิกก็จะเพิ่มมูลค่าของตัวข้าวได้อีก
เป็นอีกหนึ่งผลงานวิจัยนะคะที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพคนไทยค่ะและยังดีกับเกษตรกรในการช่วยเพิ่มทางเลือกสายพันธุ์ข้าวที่จะเพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ